ผมจะฟ้องคดีจากกรณีที่แผ่นดินไหวและไม่มีระบบเตือนภัยที่เหมาะสม และนี่คือ 3 ข้อกฎหมายน่ารู้จากการฟ้องคดีครั้งนี้ 1. คดีนี้จะฟ้องกันที่ศาลปกครองไม่ใช่ศาลยุติธรรมแบบที่เราฟ้องคดีกันตามปกติ เพราะนี่เป็นคดีพิพาทที่มีความเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจรัฐที่ต้องมีศาลปกครองแยกเป็นพิเศษออกมา เพราะเวลาเราฟ้องคดีหน่วยงานรัฐเราจะเสียเปรียบอย่างมากในการหาพยานหลักฐาน พวกบันทึกข้อประชุมข้อสั่งการต่างๆ คนธรรมดาอย่างเราเข้าถึงแทบไม่ได้เลย โดยศาลยุติธรรมที่เป็นศาลสำหรับคดีปกติทั่วไปจะใช้ระบบที่เรียกว่าระบบกล่าวหา คือศาลจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกรรมการฟุตบอลอยู่เฉยๆแล้วก็ให้คู่ความแข่งกันสู้คดีกันเอง ซึ่งระบบนี้มันโอเค ถ้ากรณีเอกชนสู้กันเองในคดีทั่วไป แต่พอเป็นคดีกับหน่วยงานรัฐการทำตัวเป็นกรรมการฟุตบอลของศาลอาจจะไม่ work ศาลปกครองเลยใช้ระบบที่แตกต่างออกไปเรียกว่าระบบไต่สวน คือศาลจะไม่อยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้แข่งกันเองแล้วศาลจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยหาพยานหลักฐาน ถ้าจะเอาไว้เห็นภาพก็ต้องนึกถึงเปาบุญจิน ในเรื่องก็จะมีจันเจ้าหวังเฉามาฮั่นที่ท่านเปาใช้ให้ไปหาพยานหลักฐานเป็นประจำ อันนี้แหละระบบไต่สวน การมีกลไกระบบไต่สวนของศาลปกครองจะทำให้โอกาสฟ้องคดีหน่วยงานรัฐสำเร็จมากขึ้น และคดีที่เรากำลังจะฟ้องกันนี้ก็ฟ้องกันที่ศาลปกครองเนี่ยแหละ 2. หน่วยงานรัฐที่จะฟ้องต้องเป็นหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่โดยตรงในการจัดหาระบบเตือนภัย ซึ่งถ้าเราอ่านตามข่าวอาจจะเข้าใจผิดว่าหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่หลักอันนี้คือกระทรวงดีของนายอาร์มแต่จริงๆแล้วถ้าดูตามกฎหมายหน่วยงานที่มีหน้าที่นี้โดยตรงคือศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติ และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งสังกัดกระทรวงมหาดไทย เราจึงจะฟ้อง2หน่วยงานนี้เป็นหลักส่วนกระทรวงดีและกสทช.เราจะฟ้องพ่วงเข้ามาในฐานะผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ และอีกคนหนึ่งที่ลืมฟ้องไม่ได้ก็คือนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง 3. การฟ้องคดีปกครองปกติจะใช้เวลาเป็นปี ซึ่งถ้าระบบ cell broadcast มันเสร็จกลางปีแบบที่รัฐบาลประกาศไว้การฟ้องคดีนี้ก็จะไม่ทันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฟ้องเลย เพราะเราจะมีระบบเตือนภัยก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษา แต่ก็นั่นแหละผมไม่เชื่อแล้วว่าระบบนี้จะเสร็จกลางปีนี้จริงๆการฟ้องคดีจึงเป็นแรงกระตุ้นอีกทางหนึ่งที่ทำให้ระบบมันเสร็จเร็วขึ้นฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามคดีนี้ด้วยครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆ